เอาครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านครับยินดีต้อนรับสู่คลิป People Playground ด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาทดสอบตึกนี้สิครับว่ามันทนทานต่อแรงอะไรมากแค่ไหนครับเช่นแรงของพระเจ้าเนี่ยมันก็นะ ก็ตามสภาพเลยแต่มัน <laughs> โอ้โห ก็เราก็จะมาทดสอบกันว่าตึกนี้เนี่ยมันอาวุธอะไรสามารถทำลายตึกนี้ได้ดีที่สุดนะโอ้โหกระเด็น โอเคทรัพยากรมาแล้วงบประมาณเรามาแล้วเราสามารถเสกตึกมาได้นะโอเค โอ้โหทำไมตึกมันแปลกๆทำไมตึกมันขยับเองวะเนี่ยมันแปลกๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆโอเค ก็วันเสาร์นี้ครับผมจะทำการถ่ายทอดสดเล่นเกม Phantom Force ใน Roblox ครับถ้าใครอยากเล่นก็รีบๆแอดกันมานะก็เรามาทดสอบกันดีกว่าอาวุธแรก sniper ครับไม่เราจะเริ่มจากปืนพกก่อนนะครับสมมติปืนพกยิงเนี่ยโอ้โหทำไมปืนพกมันแรงขนาดนี้โอ้โอ้โอ้ ก็การทดลองนี้ สอนให้รู้ว่าปืนพกเนี่ยสามารถทำลายตึกได้นะ ทำไมมันช่างโหดร้ายขนาดนี้ ผมขี้เกียจ เข้าไปแล้วก็เสกมันมาใหม่ดังนั้นผมเสกไปพันๆตึกเลยกันโอเค4ตึกน่าจะพอแล้วมั้ง อาวุธต่อไปขอเป็น M4 กัน M16 ฮะ M4 หรือ M16 ไม่รู้ดูก่อนเอา Assault Rifle ไม่บอกชื่อโอเค3 2 1เฮ้ย โอ้โหเละโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าแรงกว่าปืนพกนะเนี่ยทำไมตึกมันพังง่ายจังเนี่ยแค่ยิงเองตึกมันก็เริ่มพังทลายแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห จบแล้ว ถ้าอาวุธต่อไปอ่ะถ้าเป็น RPG Rocket Launcher ปุ้มอ่ะ เนี่ยทำไมอาวุธที่มันเหมือนจะแรงมันก็ไม่แรงอ่ะ ดูสิครับท่านผู้ชมเนี่ยอาวุธที่มันเหมือนจะแรงมันก็ไม่แรง เนี่ยดูดิต้องยิงหลายนัดด้วยเนี่ยถึงกว่ามันจะพังเนี่ยโอ้โห sniper กัน sniper มันยิงทะลุได้แปลว่ามันต้องแรงใช่ไหมอู้ แรงใช้ได้เยี่ยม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 โอ้ตู้เพลงกระเด็นเลยโอ้โหตู้เพลงหมุนติ้วๆฮะ ท่านครับเราเปลืองงบประมาณไปหลายตึกมากเลยทำไมดีท่านครับงบประมาณเราจะหมดแล้ว ฉันไม่สนใจ ได้ฉันจะเอาตึกมาให้ท่านอีก20ตึก โอ้เยี่ยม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 เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ <laughs> โอเคมันก็มีอาวุธอันสุดท้ายแล้วสินะก็คือ2อันอีก2อันก็คือปืน Soft Laser กับ Beam Rifle เนี่ยโอ้แถมให้อีกอันนึงก็ได้นี่ปืนเลเซอร์ฮะเรามาลองเลเซอร์กันก่อนดีกว่า ปึ้งโอ้ปืนเลเซอร์จากอนาคตห่วยแตกเคลี้ยงทิ้งไปเลยนะครับเคลี้ยงทิ้ง ถ้าลองปืนซอส ตึกใจเย็นตึก Soft Laser โอ้โหกระจอกมากกระจอกมากแล้วลอง Beam Rifle อ่ะ ชัดเจนโอ้โหติดไฟโอ้ประสิทธิภาพแรงสูงเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว โอเคไปอาวุธต่อไปกันเลยดีกว่าโหไฟไหม้โอ้ ก็มีท่านผู้ชมถามผมมาว่าเฮ้ยเอาสิ่งก่อสร้างพวกนี้มาจากไหนนะจริงๆมันก็คือ mod นั่นแหละผมไปโหลดมาจากใน Steam Workshop นั่นแหละมันก็มีหลายอันเลยมีบ้านด้วยมีตึกหลายอันด้วยแต่ผมชอบตึกนี้มากสุดแล้วเพราะว่า มันทำลายได้เยอะก็เสกมาหลายอันเกมก็ไม่กระตุกนะ โอเค มาลองอาวุธกันต่อไปเลยดีกว่า อันต่อไปไม่ใช่อาวุธนะ เป็นถังระเบิดนะ ดูซิว่าถ้าถังระเบิดเนี่ยระเบิดในบ้านเนี่ยมันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย อุ้ย อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลย อุ้ย โอ้โห ไม่แล้ว อ้าว ไม่คนอีก อ้าว ให้ตายสิ เราจะไม่ให้เขาทรมานนะ เราก็จะ โอเค โอ้โห ขนาดนี้บ้านก็ไฟไหม้แล้วนะ อ้าว มันก็ยังรอดอยู่ มีเวลาหนีนะ แต่มันเหมือนยังมันขาดอะไรบางอย่างไป มันต้องนี่ มันต้องระเบิดพันลูก แล้วก็อ้าว กดผิด กดผิด มันต้องกดอันนี้ เฮ้ย activate อยู่ไหน นี่ ตุ้ม คอมไม่พัง คอมไม่พัง โอเค โอเค ต่อไปเป็นสิ่งที่จะทำให้คอมผมพังหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมจะเสกตึกมาสัก 4 ตึกนะ แล้วก็เอาระเบิดนิวเคลียร์เนี่ย ใช่ครับ ใช่แล้วครับ นี่ <laughs> โอ้ย โอ้โห อ้าว นี่มันเป็นไอเดียที่แย่มาก ไม่ โอ้โห โอ้โห ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้ว นี่คือเหตุผลทำไมผมไม่ค่อยใช้ระเบิดนิวเคลียร์นะ โอ้โห โอ้โห โอเค กลับมาทดลองอาวุธต่อไปกันดีกว่า งบประมาณเรามีไม่จำกัดนะ เอาจำ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ นี่ครับ อาวุธต่อไปเนี่ย มันไม่ใช่อาวุธนะ มันคือรถยนต์เนี่ย ถ้ารถยนต์อะไร รถยนต์วิ่งเข้าสู่ตึกนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ เราดูนะ นี่ตึกจะสามารถทนแรงต้านได้นะครับ เฮ้ย นี่ โอ้โห อ้าว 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 โอ้โห กระจอกมากรถยนต์นะ อย่างนี้มันต้องซ้ำด้วยรถบรรทุกนะ นี่ เอารถบรรทุกมาเสก แล้วก็แม้ไปแล้วครับ จุ่มจุ่ม ตัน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  ครั้งนี้ทำลายได้เยอะกว่านะ เพราะว่ามันทำลายได้เยอะก็บ้าแล้ว แต่เหมือนมันยังขาดอะไรบางอย่างไป มันต้องใช้รถถังนี่ นี่ทำลายล้างสูง มีป้อมปืนด้วย มีป้อมปืนงานป้อมปืนเร็วๆ นี่ นี่เป็นไง พังแล้ว พังแล้ว <laughs> เฮ้ย ผมยังไม่เคยลองเลยอะ ถ้าสมมุติ ผมเอาหลุมดำเนี่ย มาสร้างหลุมดำเนี่ย แล้วเอามันมาปะทะกับตึกเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ไอเดียดีดี เยี่ยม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  เสกมาเยอะๆ เสกมาเยอะ โอเคไหม นี่นี่เอาตึกมาอีก เอาตึกมาอีก งบประมาณเรามีเยอะ โอเค 2 ตึกพอเดี๋ยวเกมพัง วิธีการทำหลุมดำก็ง่ายๆอะ เสกไออันนี้มานะ แล้วก็เปิดมานะ แล้วก็เราก็เอาเครื่องปั่นไฟที่เข้าใส่อะ โอเค 3 2 1 หยุดเวลาก่อนนะ โอเค เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ทำไมภาพ โอ้โห นี่มันหลุมดำขนาดใหญ่เนี่ยนะ ไม่นะ มันกำลังดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยมีบ้านเมืองของเราไปแล้ว อ้าว ยังพูดยังไม่ทันเสร็จเลย ไม่นะ ถ้าผมเสกรถยนต์เนี่ย มันจะหายไป อุ้ย อ้าว กำลังจะเสกบ้านคนรวยอ่ะ โอ้โห คนรวยเขารอดทุกอย่างอะ แต่เขาจะไม่รอดอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าผมจะเสกมันมาใหม่เนี่ย แต่ครั้งนี้เราจะใช้เครื่องปั่นไฟที่แรงกว่านะ อ๋อขณะนี้ก็รอมันชาร์จนะมันก็นานหน่อยนะโอเคทีไฟเข้าไปแล้วอ้าวโอ้ไอเวนนั่นโอ้โหบ้านคนรวยเหลือแค่บันไดแล้วโอเคผมจะเสกอะไรซุ่มซ่ามมาเยอะๆนะโอ้โหโอ้โหโดนดูดนะ โอ้โห slow motion นะอ้าวทำไมบ้านพวกนี้มันไม่ถูกดูด สงสัยต้อง unfreeze นะไปแล้วดูดแล้วอุ้ยดูดมันจะดูดคอมผมไปด้วยทำไมพวกนี้มันยังติดอยู่อ่ะ เหมือทำไมมันแปลกๆฮะทำไมมัน โอ้อ๋อมันทำงานอย่างนี้เองโอเค เหมือนภาคก่อนๆท่านผู้ชมชอบไอ้ระเบิดพวกนี้มากครับเราก็จะมาทดลองมันนะครับว่ามันทำลายตึกนี้ได้ดีหรือเปล่านะ <laughs> แต่ท่านผู้ชมถ้ายังไม่เคยดูภาคนั้นก็ผมจะพิสูจน์ระเบิดนี้ให้มันดูนะว่ามันแรงแค่ไหนย่อแทงเข้าไปนี่แทงระเบิดเข้าไปนะแล้วก็รอมันชาร์จนะเฮ้ยไม่นะไม่โอ้ โหแทงใช้ได้เลยว้าว แล้วมันก็ใช้ได้ผลกับหุ่นยนต์ด้วยนะพูดง่ายๆก็คือเป็นอาวุธฆ่าหุ่นยนต์นะโอเค3 2 1เฮ้ยนี่แทงเข้าไปแล้วก็รอมันระเบิดนะไม่นะฉันจะตายแล้วเห็นไหมครับมันก็ไม่ได้ถึงกับแรงมากหรอกมันก็ทำให้หุ่นยนต์บาดเจ็บมากเลยอะโอเคไปทดสอบระเบิดนี้กับตึกดีกว่า นี่เสกตึกมาแล้ว เสก แล้วก็ไปเอาระเบิดนี้มาโอเค เรามาลองทดสอบกันเลยก่อนนะเพียงระเบิดเข้าไปนี่ทะลุกระจกไปเลยเหมือนในชีวิตจริงฮะมันต้องทะลุกระจกแล้วโอ้โหพอดีกับเก้าอี้ด้วยนี่ เฮ้ย ประสิทธิภาพก็ไม่ได้ไม่เห็นกับไม่ได้แรงในขนาดนั้น มันต้อง ถ้าอยากให้แรงเนี่ยต้องเสกมา1,000 อันนะแล้วก็นี่อือหือ คอมเนี่ยจะไปก่อน <laughs> ก็ผมไปโหลดอันนี้มาผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะแต่มันน่ะมันโอ้โห กูว่าที่ยิงถังระเบิดแน่ ผมไม่รู้นะว่ามันใช้ยังไงอะแต่ผมว่านะมันต้องเอาใส่อันนี้โอเคนะแล้วผมจะกดยิงแล้วนะ อาจจะต้อง activate ก่อนนะแล้วก็อุ๊ย อ้าวไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นอ๋อหรือว่าต้องจุดไฟก่อนนะผมนี่โง่จริงๆอาจจะ ไม่ โอ้ งบประมาณ10 ล้านของเรา ไม่ผมนี่มันโง่จริงๆเลย ก็นะการทดลองทุกอันก็ไม่ได้สำเร็จเสมอไปนะ <laughs> ผมว่ายังไม่รู้เลยว่ามันใช้งานยังไงอ่ะโอ้โหง้าง นี่ท่านผู้ชมน่าจะจำอันนี้ได้ใช่ไหมครับมันก็คือเลเซอร์ทรงพลังอ่ะ โอเคถ้าเกิดผมเอามันมาเปิดต่อสู้กับตึกเนี่ย เราจะลองใช้โหมดธรรมดาก่อนนะนี่คือโหมดธรรมดาแล้วนี่ก็ปกติดีตึกมันก็ไม่ถึงกับเลวร้ายอะไรอ่อนแรงสักหน่อยโอเค เราไปกดโหมดนี้ล่ะเฮ้ย โอ้โหพัง แป๊บเดียวเห็นไหมฮะแบบนี้โอ้โหเสียงเคมหายเลยโอ้โหทรงพลังมาก โอ้โหอาวุธนี้มันช่างสุดยอดไปเลยมันเลเซอร์มันทำลายทุกอย่างเลยและสิ่งที่ทำลายตึกได้ดีที่สุดก็คือคนหลายคนรวมพลังกันแล้วก็ต่อสู้กับมันย่อ ยิงมันยิงยิงโยมันเริ่มจะไม่ใช่แล้วตายซะตึกโย <laughs> นี่แหละคือวิธีการทำลายตึกที่ดีที่สุดนะ <laughs> นะพังทลายเป็นซากผมบอกแล้ว โอ้ยก็เมื่อกี้มันก็สุดยอดกันเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างพังทลายแบบ ไม่มีอะไรสามารถทำลายมันได้แต่อันนี้มันก็สามารถทำลายมันได้ดีมันคือสายฟ้าทรงพลังนะ นี่เป็นไงโอ้โหทำไมไฟมันแปลกๆโอ้โหโอ้โหไม่แล้วโอ้จบแล้ว ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิป People Playground ในวันนี้ครับ ถ้าใครอยากให้ทำอีกก็กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ปืนลอยได้นะมันแปลกๆนะ